4 ตำแหน่งต้องห้ามในทางฮวงจุ้ยที่คุณห้ามวางตู้เย็นเด็ดขาดครับฮวงจุ้ย1นาทีนะครับกับผมตั้มบ้านเติม8ครับตู้เย็นในทางฮวงจุ้ยนะครับหมายความว่าการกักเก็บนะครับการฟรีซนะครับการหยุดนิ่งนะครับหรือว่าการแช่แข็งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีที่พลังที่ดีไหลเข้ามาแล้วเจอกับตู้เย็นนะครับทำให้พลังที่ดีไม่สามารถกระจายนะครับไหลไปสู่ตัวบ้านได้ทั่วถึงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นจะมี4ตำแหน่งหลักนะครับที่เป็นข้อห้ามในการวางตู้เย็นเด็ดขาดนะครับข้อที่1คือการวางตู้เย็นในตำแหน่งที่ตรงกับประตูหน้าบ้านนะครับเพราะในกรณีที่มีพลังงานที่ดีนะครับไหลเข้ามายังตัวบ้านจากประตูหน้าบ้านแล้วเจอตู้เย็นเนี่ยทำให้พลังงานนะครับไม่สามารถไหลไปกระจายสู่ตัวบ้านได้นั่นเองนะครับตำแหน่งที่2นะครับได้เห็นกันบ่อยๆนะครับคือการวางตำแหน่งตู้เย็นนะครับในห้องนอนเพราะฉะนั้นห้องนอนในทางฮวงจุ้ยนะครับหมายถึงเงินเก็บนะครับในกรณีเอาตู้เย็นไปวางในห้องนอนเนี่ยก็จะทำให้คุณเนี่ยไม่มีเงินเก็บนั่นเองนะครับตำแหน่งที่3นะครับคือตำแหน่งของการทำมาหากินคือห้องครัวนะครับตู้เย็นเนี่ยห้ามวางประจันกับเตาไฟนะ